ยุคนี้เงินมันหายาก ถ้าไม่อยากหมดตัว อย่าทำหกสิ่งนี้เด็ดขาด หนึ่ง อย่าค้ำประกันให้ใคร จำไว้เลยว่า ไม่ว่าจะรักกัน เคารพกันแค่ไหน ก็อย่าไปค้ำประกันให้เขาเด็ดขาด หลายๆคนต้องเจอบทเรียนที่แสนเจ็บปวด จากการค้ำประกันให้ผู้อื่น จนทำให้ภาระต่างๆ มาตกอยู่ที่ตัวเอง นั่นก็เพราะว่าการค้ำประกันเป็นการสัญญาว่าบุคคลหนึ่งจะชดใช้หนี้แทน ถ้าลูกหนี้ไม่ยอมชำระ และในช่วงที่เศรษฐกิจแบบนี้ โอกาสที่เขาจะไม่จ่าย มันก็มีสูง นั่นก็แปลว่า ถ้าเราเผลอไปค้ำประกันให้ใคร โอกาสที่จะต้องชดใช้แทนเขาก็มีสูงตามมาเช่นกัน สอง อย่าซื้อรถใหม่ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบตามเทคโนโลยี ชอบตามรถรุ่นใหม่ๆ และก็ต้องซื้อมันให้ได้ การที่มีความคิดแบบนี้ มันไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดเอาซะเลย เว้นซะแต่ว่าคุณจะมีเงินเหลือใช้จริงๆ ถ้าซื้อมาแล้วลำบากตัวเอง ก็อย่าซื้อดีกว่า แต่ก็เข้าใจ คนเรามันน้อยหน้ากันไม่ได้ เขามีเราก็ต้องมี ซื้อมาแล้วผ่อนไม่ไหวก็มีให้เห็นถมเถไป ถ้าจะซื้อจริงๆ ก็ต้องซื้อมาเพื่อใช้งาน มีธุรกิจรองรับ ไม่ได้ซื้อมาจอดเพื่อความเท่เท่านั้น สาม โทรศัพท์รุ่นใหม่ ถ้ามันยังใช้งานได้ ไม่พังคามือ ไม่หาย และยังใช้งานได้ดีอยู่ เราก็ไม่ต้องไปอยากได้ใหม่ อย่าอยากได้ เพราะเอามาอวดเพื่อนแค่นั้น เพราะโทรศัพท์ทุกวันนี้มันมีรุ่นใหม่มาเรื่อยๆ ถ้าจะให้ไปตามเทคโนโลยีใหม่ๆ คงจะตามไม่ทันแน่นอน เพราะทุกวันนี้เทคโนโลยีมันไปเร็วมาก และที่สำคัญมันเป็นการฟุ่มเฟือยที่เกินความจำเป็นอีกด้วย สี่ อย่าซื้อเสื้อผ้าที่ราคาแพง เพราะเสื้อผ้าทั่วไปมันก็ใส่ได้เหมือนกัน อย่าขวนขวายเพื่อที่จะได้มันมา อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน เข้าใจว่าคนสมัยนี้ชอบตัดสินคนอื่นจากการแต่งตัว แต่ถ้ามันจะทำให้เราต้องลำบาก จนต้องไปหาซื้อเสื้อผ้าที่แพงๆมาใส่ เพื่อให้มีหน้ามีตาในสังคม แบบนี้ก็อย่ามีสังคมแบบนั้นเลย จำไว้เลยว่าคุณค่าของคนอยู่ที่สมอง ไม่ใช่เสื้อผ้าที่ราคาแพง ห้า การกินข้าวนอกบ้าน การที่เราไปกินข้าวนอกบ้าน รู้ไหมว่าราคาอาหารนั้นมันแพงกว่าการทำกินเองตั้งเยอะ ร้านอาหารเขามีต้นทุนมากมายที่เตรียมชาร์จเรา เพราะฉะนั้นแล้วเราทำกินเองน่าจะดีกว่า และได้เลือกสิ่งที่มีประโยชน์ให้กับร่างกาย และยังได้ฝึกการทำอาหารไปในตัวอีกด้วย หก กาแฟสดที่ราคาแพง มันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการดื่มกาแฟตอนเช้าเป็นสิ่งที่แทบจะขาดไม่ได้กับคนวัยทำงาน แต่กาแฟก็มีหลายราคา ถ้าตามร้านดังๆ มันก็คงจะแพงเอาเรื่องอยู่ บางทีแพงกว่าอาหารด้วยซ้ำ และถ้าซื้อทุกวันในหนึ่งเดือนก็เป็นเงินหลายพันบาทเลย จริงๆแล้วถ้าเราอยากดื่มกาแฟก็สามารถซื้อกาแฟธรรมดาทั่วไปก็ได้ และที่สำคัญมันทำให้เราประหยัดเงินไปได้เยอะเลย